สวัสดีครับทุกคนก็ผมมานะครับ มาพบกันในช่อง Remarkable นะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดผล TCAS รอบ 3 กันนะครับ ก็จริงๆ วันนี้เขาประกาศวันนี้วันที่ 7 นะครับเขาก็ประกาศตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ก็ดูทัน แต่ว่า ไม่มั่นใจไม่รู้ว่าจะติดที่เดิมหรือเปล่า ก็มาดูกันดีกว่าว่าตอนเนี้ย คือเที่ยงคืนคือวันที่ 8 พอดี ก็ตอนแรกนอนตั้งแต่5 ทุ่มแล้ว แต่แบบ มันเกิดอาการ น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายไม่นอนไม่หลับสักทีก็แบบเลยเปิดดูทวิตอ้าว เพื่อนบอกว่าประกาศแล้วงั้นก็มาดูกันดีกว่าว่าจะติดที่ไหนกัน ก็มีคณะที่ยื่นไปนะครับ4อันดับแรกคือ1ทันตะจุฬา2ทันตะมหิดล3ทันตะธรรมศาสตร์แล้วก็4ทันตะมสวนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ที่ไหนกัน ก่อนอื่นก็เข้า MyTCAS เลย เข้าสู่ระบบ มา รอบ3กดปุ๊บรู้เลยติดที่ไหน ติด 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 ดูก็เห็นในแล้วหน้าจอติดทันตะของจุฬาลงกรณ์นะครับก็มากดยืนยันสิทธิ์ให้ดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ยืนยันเสร็จ ส่ง OTP รอกรอกรหัสแป๊บนึงนะครับ มา OTP มาแล้ว
ยืนยันสิทธิ์อยู่ยืนยันสิทธิ์อ้าวแค่นี้เหรอไม่มีแล้วอ้าว <laughs> ก็ เอาเป็นว่าที่ได้คือทันตะจุฬานั่นเอง แล้วก็วันนี้นอกจากที่จะมาเปิดคะแนนสอบให้ดูแล้วเราก็จะมาเล่ากันให้ฟังว่า สอบ9วิชาสามัญ GAT PAT แล้วก็โอเน็ต แต่ละที่เป็นยังไง โอ้เพื่อนโทรมาแป๊บหนึ่งคัด
ฮัลโหลไอ้ดน ยังถ่าย vlog จะถ่าย vlog อยู่ทำไม เออจะลง YouTube พอก่อนมีอะไร เหงารู้โอเคโอเคบ๊ายบายเจอกันนะโอเคเดี๋ยวโทรกลับ
กับ ก็3สอบทั้งหมดที่เราสอบไปนะครับผมสอบที่ สมุทรปราการมี3สนามสอบผมจะไม่บอกเลยกันว่าสอบที่ไหนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแย่นะครับก็ คือ ช่วงบรรยากาศตอนสอบนะครับ1คือมีเสียงมอไซค์ผ่านตลอดเวลาแบบทุกคำที่แบบ สอบอยู่2มีการก่อสร้างไม่รู้ทำ คือแบบนั่งเคาะโป๊กโป๊กนั่งทำเคมีอยู่อะแบบทำแบบโอ้โห ใช่ไหมอ่ะทำไมต้องมาทำตอนเนี้ยแล้วก็ อันที่รู้สึกแบบตอนนั้นอ่ะแบบโมโหมากคือ มันฝนตกแล้วคราวนี้ ไฟตกไม่เท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาตอนนั้นสอบอังกฤษอยู่อ่าน passage อยู่ ครูที่อยู่ในห้องโวยวายโวยวายอะไรไม่รู้แบบโอ้โห ครูแม่งเดินออกไปข้างนอกอ่ะเดินไปหน้าห้องอ่ะแล้วก็คุยกันอ่ะ โห ไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะแบบ ทำไม สอบอยู่อ่าน passage อยู่คือแบบแย่มากแต่ว่าการสอบครั้งนี้ก็มีประสบการณ์ที่ดีก็คือตอนสอบ PAT ไม่มีนาฬิกา ยกมือถาม เหลือเวลากี่นาที ครูใจดีครูบอกด้วยว่ากี่นาทีแบบอะไรประมาณนั้นแล้วเขาหลังจากนั้นพอเราถามปุ๊บเขาก็แบบคือครึ่งชั่วโมงเขาแบบตอน1ชั่วโมงก่อนนั้นเขาก็บอกแล้วแบบ จะบอกอะไรให้ว่าทุกห้องสอบมีนาฬิกาแต่ว่านาฬิกา ตาย
What? What the fuck?
นั่นแหละ ซึ่งแบบ ให้นาฬิกาทำไม แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือวันสอบ PAT 2ตอนบ่ายเลย แดดร้อนมาก แดดร้อนจนแบบ คืออ่ะเป็นคนที่แบบเหงื่อออกอ่ะไม่เท่าไหร่แต่พอโดนแดดนะโอ้โห สอบ PAT 2ไปปวดหัวคือแบบแย่มากแล้วแบบผลที่ออกมาก็ ให้ดูตรงนี้แล้วกันตรงนี้นะแต่ก็โอเคนะคะแนนออกมาดีนะ ประมาณนี้ส่วนถ้าอยากรู้คะแนน9วิชาสามัญของเราหรือว่าโอเน็ตของเราก็ ต้องไปเจอกันคลิปหน้าถ้ามีอะไรอยากถามก็ถามเราได้นะครับ อ่านหนังสือยังไงอะไรยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายเพราะว่าตอนนี้ก็แบบเที่ยงคืนแล้วต้องนอนแล้วแหละไม่มีอะไรบ๊ายบาย